สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูมุกวาทิตยานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนวิชาศิลปะชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่องงานโครงสร้างเคลื่อนไหวกันค่ะ ก่อนอื่นเลยเราจะมาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ คือนักเรียนสามารถระบุวัสดุอุปกรณ์ในการสร้างมอนสเตอร์โยกย้ายได้ นักเรียนสามารถสร้างสรรค์มอนสเตอร์โยกย้ายเป็นรูปแบบงานโครงสร้างเคลื่อนไหวได้ นักเรียนมีความตั้งใจในการทำงาน มีความเชื่อมั่นในตนเอง เห็นคุณค่าในการสร้างสรรค์มอนสเตอร์โยกย้าย และพัฒนาต่อยอดการสร้างงานโครงสร้างเคลื่อนไหวได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูว่างานโครงสร้างเคลื่อนไหวคืออะไรกันค่ะ งานโครงสร้างเคลื่อนไหว คืองานประติมากรรมที่ใช้แขวน หรืองานประดิษฐ์รูปทรงต่างๆที่เคลื่อนไหวได้ สิ่งสำคัญที่ควรคำนึงมากที่สุดในการสร้างงานโครงสร้างเคลื่อนไหวคือ ความสมดุล เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างแรกคือโคมไฟ โมบาย กังหันลม หรือแม้แต่ปลาตะเพียนสานก็เป็นงานโครงสร้างเคลื่อนไหวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการสร้างงานโครงสร้างเคลื่อนไหวกันค่ะ อย่างแรกเลย กระดาษสี กาว กรรไกร เชือกด้ายหรือไหมพรม แท่งไม้หรือลวด เดี๋ยวเรามาเข้าสู่กิจกรรม มอนสเตอร์โยกย้ายกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นงานที่เราจะทำกันในวันนี้นั่นเอง ก่อนอื่นเลย ครูอยากให้นักเรียนเตรียมการ์ด My Monster ขึ้นมาค่ะ การ์ดของเราก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ ของนักเรียนก็จะเป็นใบจิ๋วๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เตรียมสีขึ้นมาหกสี ก็จะมีสีม่วง สีแดง สีส้ม สีเหลือง สีเขียว และสีน้ำเงินค่ะ โดยให้นักเรียนระบายลงไปในแต่ละช่องลงในการ์ด My Monster นั่นเองนะคะ โดยนักเรียนอาจจะระบายซ้ำกัน อาจจะระบายสีแดงสองช่อง สีเหลืองสามช่อง แล้วแต่นักเรียนเลย ซึ่งความหมายของแต่ละสีที่นักเรียนระบายนะคะ ก็จะเป็นหมายถึงจำนวนอวัยวะของมอนสเตอร์ของนักเรียนนั่นเองที่นักเรียนจะต้องสร้าง อย่างตัวอย่างของคุณครู อ่า คุณครูก็จะมีมอนสเตอร์สามตา หนึ่งจมูก หนึ่งปาก สองแขน สี่ขา สี่หู แบบนี้นั่นเอง การ์ดก็จะเป็นตัวกำหนดนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสีในแต่ละช่องของการ์ดของเราเนี่ยหมายความว่ายังไง ให้นักเรียนระบายก่อนคุณครูยังไม่เฉลยนะอ่ะให้นักเรียนระบาย สาม นาทีค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูเฉลยกันว่าสีในแต่ละสีเนี่ยมีความหมายว่ายังไง อย่างสีแรกสีแดงมีความหมายว่าหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าถ้านักเรียนระบายสีแดงลงไปในช่องตานะคะ monster ของนักเรียนเนี่ยก็จะมีตาหนึ่งดวง หรือถ้านักเรียนระบายสีแดงลงไปในช่องแขน monster ของนักเรียนเนี่ยก็จะมีแขนหนึ่งข้างค่ะ ต่อไปสีเหลืองก็จะหมายถึงสอง สีน้ำเงินหมายถึงสามสีเขียวหมายถึงสี่ สีส้มหมายถึงห้า และสีม่วงหมายถึงหกค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการ์ด My Monster ของคุณครูนะคะ อย่างการ์ด My Monster ของคุณครูเนี่ยมีสีเหลืองนะคะ อยู่ในช่องตา ก็จะหมายถึงว่า Monster ของคุณครูเนี่ยจะมีตาสองดวง มีจมูกหนึ่งจมูก มีปากสามปาก มีหูห้าหู มีแขนสี่แขน และมีขาหกขาค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการสร้าง monster โยกย้ายของเรากันค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูการ์ด My Monster ของเรากันนะคะ เราคุณครูอยากให้เราเนี่ยเขียนจำนวนที่แทนในแต่ละสีลงไปในการ์ดของเรา เพื่อที่เราจะได้ไม่ลืมว่าจำนวนที่เราจะต้องใช้เนี่ยมันมีกี่จำนวนนั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนตัวกันค่ะ ในขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาวาดรูปร่างอิสระเพื่อสร้างเป็นตัวของ My Monster ของเรากันค่ะ เสร็จแล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะคะ ในส่วนของการตัดครูอยากให้ใช้กรรไกรอย่างระมัดระวังนะคะ ค่ะเมื่อเราตัดลำตัวของ monster ของเราเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาเตรียมวาดแขนขา จมูก ปาก ดวงตาและหูกันค่ะ ตามจำนวนที่อยู่ในการ์ด My Monster ของเรา อย่างของครู ต้องทำตาจำนวนสามดวง จมูกจำนวนหนึ่งจมูก ปากจำนวนหนึ่งปาก หูจำนวนสี่หู แขนจำนวนสองแขน และขาจำนวนสี่ขาค่ะ อันนี้เราจะมาทำในส่วนของจมูกนะคะ และทำในส่วนของหูค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใช้กรรไกรตัด ทำอย่างนี้จนครบอวัยวะทุกชิ้นค่ะ อ่าอันนี้ก็จะได้จมูกจำนวนหนึ่งจมูกตามในการ์ด My Monster ของเรานะคะ ต่อไปมาตัดหูกันค่ะ เมื่อเราเตรียมอวัยวะของเราครบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาประกอบอวัยวะเราเข้ากับส่วนลำตัวกันค่ะ โดยเราจะใช้กาวนะคะ ในการทาและแปะลงไป อย่างอันนี้เป็นอวัยวะในส่วนแขนเราจะทาอย่างนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็แปะลงไปในด้านหลังเลย อ่าท่านี้เราก็จะก็จะได้เป็นแขนของ monster ของเรานั่นเองนะคะ แบบนี้ เสร็จแล้วต่อไปเราจะมาทำขากันค่ะ เสร็จแล้วเราก็นำขานะคะมาประกอบเข้ากับส่วนลำตัวค่ะ ก็จะได้แขนสองข้างและขาสี่ขาค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของดวงตาและใบหน้ากันค่ะ ทีนี้เราก็จะได้ดวงตาของ monster ของเรามาแล้วนะคะ ต่อไปเราจะทำจมูกค่ะ ต่อไปเราจะมาทำในส่วนของหูค่ะ เราก็จะประกอบหูของเราไปกับ monster นั่นเอง เมื่อเราทำในส่วนของตัว monster เสร็จแล้วนะคะ อูขาหลุด เมื่อเราทำในส่วนของตัว monster ของเราเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของการแขวนกันค่ะ การแขวนของเราให้เตรียมเชือกกับไม้ค่ะ และเทป วัดความยาวของเชือกให้มีขนาดที่พอเหมาะค่ะ เสร็จแล้วตัดครึ่งนะคะ ให้มีให้เชือกมีขนาดเท่ากันค่ะ เสร็จแล้วนำเชือกมาผูกกับไม้แขวนค่ะ เมื่อเราได้เชือกกับที่แขวนแล้วนะคะ เราจะนำ monster มาติดกับเชือกค่ะ โดยการให้เชือกมีขนาดความยาวที่เท่ากันนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้เทปกาวนะคะในการแปะเชือกค่ะ เราต้องแปะ monster ให้เกิดความสมดุลมากที่สุดนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ monster ของเราหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะ แล้วงาน monster โยกย้ายของเราก็เสร็จแล้วเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วสิ่งที่เราควรคำนึงมากที่สุดในการสร้างงานก็คือความสมดุล นักเรียนห้ามลืมข้อนี้เด็ดขาดเลยนะคะ สำหรับวันนี้ครูมุกลาไปก่อน พบกันใหม่บทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ